วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายเนื่องในเทศกาลตรุษจีน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องสังเวย จากนั้นทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปหางแล้วทรงปักที่เครื่องสังเวย และต่อมาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทรงเผากระดาษทองกระดาษเงิน พิธีสังเวยพระป้ายคือการถวายอาหารไหว้บรรพบุรุษตามธรรมเนียมจีน เริ่มตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะมีการประกอบพระราชพิธีสังเวยพระป้ายณพระที่นั่งเวหาสจำรูญ พระราชวังบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันไหว้ของจีน ส่วนวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่จีน จะมีการสังเวยพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตโดยพระป้ายหรือที่ชาวจีนเรียกว่าเกสิน หมายถึงป้ายชื่อของบรรพบุรุษบุพการี ที่ตั้งไว้สำหรับบูชาประจำบ้าน ซึ่งพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถานมีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อ ทรงเครื่องกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขัน พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุระ เหมือนกับพระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์มีลักษณะคล้ายพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีนทำด้วยไม้จันทร์จำหลักลงรักปิดทอง จารึกพระปรมาภิไธยเป็นอักษรจีน ที่ด้านหลังซุ้มเรือนแก้วมีฉัตรทองห้าชั้นสองข้าง